สวัสดีครับวันนี้ผมมาแบ่งปันสูตรหมูปิ้งโบราณนะครับสูตรนี้ผมขายมาแล้วทั้งหมดเจ็ดปีนะครับผมวิธีทำมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ มันแข็งผมจะหั่นอ่าเป็นชิ้นบางๆประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะได้ย่างแล้วก็สุกง่ายนะครับผม ถ้าหั่นเป็นชิ้นใหญ่หนาๆมันก็ ไม้มันก็ดูใหญ่ครับแต่ว่ามันจะสุกยาก แล้วพอกินแล้วมันก็รู้สึกเลี่ยนๆครับ อยากจะให้มันมันดูชิ้นใหญ่ดูไม้ใหญ่ก็ หั่นเป็นบางๆแล้วก็เสียบซ้อนๆกันก็ได้ครับ อย่างนี้สุกเร็วแล้วก็ กินเข้าไปแล้วก็ไม่เลี่ยนครับลูกค้าติดใจ ส่วนเนื้อที่ซื้อมาจากตลาดนะครับเขาก็จะสไลด์มาให้สำเร็จประมาณนี้นะครับ ถ้าไม้ใหญ่สิบบาทเราก็ไม่ต้องแต่งให้มันเล็กมากนะครับถ้าไม้ห้าบาทก็แต่งให้มันเล็กๆหน่อย ก็ ความยาวความกว้างก็ให้มันเท่าๆกับมันที่เรา สไลด์ไว้ครับเวลาเสียบมันก็จะได้สวย นะครับมาตามที่ผมทำให้ดูครับ เครื่องปรุงก็จะมีตามในภาพนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือเกลือแล้วก็รสดีหมูแล้วก็พริกไทยป่นนะครับ รากผักชีกระเทียมไทยผมมาใช้ไม่มากนะครับใช้ประมาณนี้นะครับเพราะว่า บางลูกค้าบางท่านก็ไม่ค่อยชอบกินกระเทียมแล้วก็รากผักชีแรงๆนะครับ น้ำตาลมะพร้าวใช้หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัมต่อหนึ่งกิโลครับ แล้วก็น้ำปลาสิบกรัมต่อหนึ่งกิโลครับ ซีอิ๊วดำเค็ม ห้ากรัมต่อหนึ่งกิโลครับ ซีอิ๊วดำหวานสิบกรัมต่อหนึ่งกิโลครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว ยี่สิบกรัมต่อหนึ่งกิโลครับ น้ำมันหอยสิบกรัมต่อหนึ่งกิโลครับ เกลือสิบกรัมต่อหนึ่งกิโลครับ รสดี ห้า กรัมต่อ หนึ่งกิโลครับ พริกไทยป่น สอง กรัมต่อ หนึ่งกิโลครับ วิธีทำและอัตราส่วนผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เผื่อใครฟัง ไม่ได้ยินหรือฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ดูที่ใต้คลิปได้ครับผม